แมคกะโรนีเพนกวิน ชื่อของมันมาจากคนที่ค้นพบเพนกวินตัวนี้ ซึ่งนายแมคกะโรนีผู้ค้นพบเขาชอบใส่หมวกที่มีขนนกสีเหลือง คล้ายกับขนตาของเพนกวินชนิดนี้ มันจึงถูกเรียกว่าแมคกะโรนีเพนกวินตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ส่วนสูงของมันประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ สี่จุดห้า กิโลกรัม แมคกะโรนี เพนกวิน
It's home to one of the highest concentrations of wildlife
กระจายอยู่บริเวณหมู่เกาะต่างๆหลายเกาะมาก เช่น หมู่เกาะแกลเกแลนด์หมู่เกาะโครเซต
Right now, over
หมู่เกาะฟล็อกแลนด์หรือหมู่เกาะมาลวีนัส เกาะปรินซ์เอ็ดเวิร์ด เกาะเฮิร์ตและหมู่เกาะแมคโดนัลด์ หมู่เกาะเซาท์จอร์เจีย หมู่เกาะเซาท์เซตแลนด์ หมู่เกาะแซนด์วิช และเกาะบูเวเป็นต้น
Ask your neighbour. Daycare. And now it's Dad's turn to go out to sea.